สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rev Zone แหล่งรวมรถซิ่งรถคลาสสิกและเรื่องราวยานยนต์ทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบกลิ่นน้ำมันความเร็วและเสน่ห์ของเครื่องยนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ วันนี้ The Rev Zone จะพาทุกคนย้อนกลับไปในยุคทองของรถยนต์อเมริกัน กับหนึ่งในรถคลาสสิกที่ยังคงความเท่และเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วโลกอย่าง 1932 Ford Model B นี่คือรถที่ไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่ยังมีบทบาทสำคัญต่อวัฒนธรรมรถยนต์ โดยเฉพาะในกลุ่ม Hot Rod ในสหรัฐอเมริกา Ford Model B เปิดตัวในปี 1932 ถือเป็นการพัฒนาต่อจากรุ่นโมเดล A ซึ่งเป็นที่นิยมมาก่อนหน้านี้ จุดเด่นหลักๆของโมเดล B คือการใช้เครื่องยนต์4สูบขนาด 3.3 ลิตรที่สามารถผลิตแรงม้าได้ประมาณ 50 แรงม้าแม้ว่าในยุคปัจจุบันอาจฟังดูไม่แรงเท่าไหร่ แต่ในช่วงเวลานั้นนี่ถือว่าเป็นขุมพลังที่น่าประทับใจ Ford ยังมีอีกรุ่นที่เปิดตัวพร้อมกันนั่นก็คือ Ford V8 หรือที่รู้จักกันในชื่อโมเดล 18 ซึ่งเป็นรถยนต์ราคาประหยัดคันแรกที่มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 และเป็นที่ชื่นชอบของคนรักความเร็ว อย่างไรก็ตามโมเดล B ก็ยังคงมีเสน่ห์เฉพาะตัวโดยเฉพาะในหมู่คนที่ชอบแต่งรถหรือทำ hot rod เพราะตัวถังที่ออกแบบมาเรียบง่ายแต่ง่ายต่อการปรับแต่ง รวมถึงโครงสร้างที่แข็งแรงและน้ำหนักเบา รถรุ่นนี้จึงถูกนำไปดัดแปลงใส่เครื่องแรงๆสีแสบๆและกลายเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมรถซิ่งในอเมริกาในช่วงยุค 40-50 ปัจจุบันถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของ Ford Model B ปี 1932 ในสภาพดีหรือได้รับการบูรณะอย่างพิถีพิถัน ราคาก็จะขึ้นอยู่กับรายละเอียดและคุณภาพขององค์การตกแต่ง ถ้าเป็นรถเดิมๆที่ยังคงสภาพโรงงานราคาก็อาจจะเริ่มต้นประมาณ 30,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 1.1 ล้านบาทไทยแต่ถ้าเป็นคันที่ได้รับการแต่งสไตล์ hot rod สุดเจ๋ง เครื่องแรงล้อแม็กสวยๆ และภายในที่ทำใหม่ทั้งหมดราคาสามารถพุ่งไปได้สูงถึง 80,000 ถึง 120,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 3-4 ล้านบาทเลยทีเดียว และหากคุณโชคดีเจอคันที่มีประวัติพิเศษ เช่นเคยอยู่ในหนังฮอลลีวูดหรือเคยเป็นของนักแข่งดัง ราคาก็อาจแตะหลัก 5 ล้านบาทขึ้นไปได้อย่างไม่ยาก สิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้ยังคงได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลายคือความคลาสสิกที่ไม่มีวันเก่า ความเรียบง่ายแต่ดูดีและความยืดหยุ่นในการแต่งเติมทำให้มันกลายเป็นผืนผ้าใบเปล่าของนักสร้างสรรค์สายรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นการ modify แบบเรโทรหรือการแต่งแบบทันสมัยโมเดล B ก็สามารถตอบโจทย์ได้หมด ถ้าคุณเป็นแฟนคลับรถคลาสสิกหรือกำลังมองหาคันแรกสำหรับเริ่มต้นเส้นทางสาย hot rod 1932 Ford Model B อาจเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนานรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์และคุณค่าทางจิตใจที่หาที่เปรียบไม่ได้ นี่คือทั้งหมดจาก The Rev Zone สำหรับวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ